สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบ้าบอล Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีข่าวตลาดซื้อขายนักเตะอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเรามาฟังกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ล่าสุดมาคัส แรชฟอร์ดเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยาวจนถึงฤดูกาล 2028 เลยนะครับหลังจากยื่นสัญญาอัตโนมัติไปอีกหนึ่งฤดูกาลเพราะเพิ่งหมดสัญญาไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผม แต่ล่าสุดมีรายงานว่ามาคัส แรชฟอร์ดได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่และตกลงสัญญากันได้เรียบร้อยแล้ว โดยค่าเหนื่อยจะตกอยู่ที่สัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งแมนยูจะตั้งเพดานค่าเหนื่อยไว้ไม่เกินนี้แล้วและสัญญาฉบับนี้จะทำให้แรชฟอร์ดกลายเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดอันดับ 4 ในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ โดยฤดูกาลล่าสุดลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งหมด 56 นัดแล้วยิงไปถึง 30 ประตูเลยทีเดียว ถือว่าเป็นนักเตะความหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเต็มตัวแล้วนะครับสำหรับมาคัส แรชฟอร์ด นี่ก็เป็นข่าวดีของแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ต่อสัญญานักเตะคนสำคัญนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับผมเป็นข่าวของดีนเฮนเดอร์สันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผมรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเจรจากันอีกครั้งในเรื่องของการซื้อขาดดีนเฮนเดอร์สัน แถมยังบอกอีกว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ ที่จะปล่อยดีนเฮนเดอร์สันออกไปเมื่ออังเดโอนาน่าเซ็นสัญญามาร่วมทีม แล้วไปดึงไซออนซูซูกิมาเป็น backup ของอังเดโอนาน่าอีกด้วยนะครับ สำหรับดีนเฮนเดอร์สันเคย ขึ้นมาเป็นตัวหลักแทนเดคอาอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าก็มีอาการบาดเจ็บมารบกวน และหลังจากนั้นก็ไม่ได้รับโอกาสอีกเลย ถือว่าน่าเสียดายทีเดียวนะครับสำหรับผู้รักษาประตูดาวรุ่งอย่างดีนเฮนเดอร์สัน เดี๋ยวเรามาต่อที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะครับ เป็นข่าวของริยาดมาเรซกับอัลอาลีนะครับ มีรายงานว่าก่อนหน้านี้อัลอาลีทีมในซาอุดิโปรลีกได้ยื่นข้อเสนอให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง30ล้านปอนด์ในเรื่องค่าตัวของริยาดมาเรซนะครับ จนล่าสุดมีรายงานว่าฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอของอัลอาลีแล้ว จึงทำให้ดีลนี้มีโอกาสที่ริยาดมาเรซได้ย้ายสูงนะครับ ส่วนค่าเหนื่อยที่อัลอาลียื่นให้ริยาดมาเรซสูงถึงปีละ25ล้านปอนด์เลย ถือว่าตลาดรอบนี้ซาอุนี่เรียกความฮือฮาได้พอสมควรเลยนะครับ ทุ่มค่าเหนื่อยให้เป็นว่าเล่นเลยและนี่ก็เป็นข่าวของริยาดมาเรซกับอัลอาลีนะครับผม เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณนะครับ